สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอคุณอยู่นะคะ topic ของเราค่ะ วันนี้เราจะมาดูซิว่าของขวัญพิเศษที่สุดที่จะได้รับในชีวิตของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ ของขวัญพิเศษที่สุดเลยนะคะ ที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้คืออะไรนะคะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ กับ topic ที่ว่าของขวัญนะคะ ของขวัญพิเศษที่สุดที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณนะคะ เป็นอย่างไร เรามาดูซิ เป็นอย่างไรบ้าง ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ แหม สามไม้เท้ากับสามเหรียญ ของขวัญพิเศษที่สุด ว้าว เป็นคนแดนไกลนะคะ ธาตุลม เป็นคนที่นึกคิดมีความคิดใช้เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลหมดเลยนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ 9 ถ้วย Temperance ใต้ไพ่ก็จะเป็น The Star นะคะ ว้าว The Star ในความรู้สึกนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เขาเป็นธาตุลมราชาดาบผู้นี้ ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีเหตุผลมากนะคะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลนะคะ เหนืออารมณ์ของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดูเท่ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนแดนไกลนะคะ เป็นคนโสด โสดเลยแหละนะคะ โสดแบบสวยๆ หล่อๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังไม่ได้commitment กับใคร เป็นคนแดนไกลของคุณ เป็นคนนักคิด เป็นเจ้าความคิด เป็นคนที่วางแผนในชีวิตได้ดีมากๆเลย เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือระดับผู้นำก็ได้ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในวงสังคมของเขา เป็นคนที่ popular เป็นที่รักของเพื่อนๆ คุณกับเขาจะมีความห่างไกล จะมีความแตกต่าง เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีแรงแล้วก็พลังแห่งแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่าง การเชื่อมโยงความรู้สึกนะคะ temperance แล้วก็จะได้เข้ามา เขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะว่าเป็นคนแดนไกล เขาจะเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่มองการไกลค่ะ แล้วก็มองอนาคตด้วย และเป็นคนที่ทำอะไรมีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใจเย็นนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ ด้วยความที่ว่าตัวตนของเขาว่าขึ้นเป็นธาตุลมแล้วก็เป็น9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยถ้าโสดคือโสดเลยนะคะ โสดแบบ happy กับชีวิตดีดามากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างพร้อมเดินทางไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ 9ถ้วย บ่งบอกของความรู้สึกว่าเขาจะสามารถอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ดีมากๆ อุดมสมบูรณ์ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ ไม่คุณต้องลำบากอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้commitment กับใครด้วยนะคะ เป็นคนที่โสดจริงๆ แดนไกลด้วย และไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆด้วย ไม่ท้อแท้นะคะ ไม่ถอยง่ายๆ จริงจังไม่ได้มาเล่นๆด้วย รอคอยการได้มาพบเจอกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ ใครที่ต้องการปรับความเข้าใจกับใครคนนี้ ถ้ารอคอยเขา เขาจะเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เป็น The Star นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบฟื้นฟูความรู้สึกความสัมพันธ์ใหม่ให้เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ค่ะ คุณจะได้เจอกับใครที่ดีกว่าอย่างที่บอกเนาะ แต่เป็นพลังงานของคนแดนไกลเหลือเกิน ที่มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ไม่ได้มาเล่นๆและไม่ถอยง่ายๆด้วย ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดนะคะ เขาจะใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความรัก และเป็นคนที่ธาตุลม ตัดคือตัดจบคือจบหนักแน่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวคนคนนี้นะคะ และถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงก็ตาม คือไม่ว่าจะเป็นอายุที่ต่างกันมากนะคะ ทางไกล แต่คุณสองคนจะมีความเชื่อมโยงความรู้สึกปรับความเข้าใจแล้วก็จูนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของ คนคนนี้รอคอยการเข้ามาหาคุณแบบตั้งใจนะคะ ที่จะ plan วางแผนในเรื่องของอนาคตกัน และเขาก็เป็นคนที่วางแผนในชีวิตของเขาดีอยู่แล้วนะคะ การพูดคุยปรึกษาหารือ แล้วก็การปรับสมดุลความรู้สึกความสัมพันธ์แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความรู้สึกของ ความสุขที่มันเป็นดวงดาวสุขสกาวนะคะ เป็นอะไรใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ที่ กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นของขวัญพิเศษที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอข่าวนะคะ ข่าวดีจากคนแดนไกล ข่าวดีจากใครก็ตามในคนคนนี้ passion ของพลังงานธาตุลมออกมานะคะ เขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณอย่างจริงจังด้วยนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นนะคะ ฟูมฟักฟูมฟือ ฟูมฟือ <laughs> ขออภัยนะคะทุกคน ใครที่รออะไรอยู่จะได้รับนะคะ การพูดคุยปรึกษาหารือ แต่ใครยังไม่ได้เจออะไร ยังไม่เจอเขา ยังไม่เจอใคร คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครคนนี้ ที่เขาเข้ามาเหมือนกับว่าฟื้นฟูความเจ็บความเสียใจในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ใครที่เจอแล้วก็รอคอย ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวความสัมพันธ์ ใครยังไม่เจอ ก็จะได้เจอคนคนนี้ที่เข้ามาฟูมฟักความรู้สึก แล้วก็ความสัมพันธ์อะไรที่มันรู้สึกว่า เสียใจนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะนะคะ <coughs> ขออภัยนะ เช้าๆเสียงก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ Wedding โอ้โห คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณได้ไปถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ คือ3เหรียญก็ขึ้นเป็นการวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้นคนคนนี้9ถ้วยเขาขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นของขวัญพิเศษที่สุดที่คุณ จะ ได้รับในชีวิตนี้ของคุณคือการได้แต่งงาน กับธาตุลมผู้นี้หรือธาตุอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแต่พลังงานเป็นเจ้าความคิดนะคะ คนมีความเป็นผู้นำเป็นเจ้าความคิด เป็นนักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำก็ได้ทำอะไรมีการวาง แผนในอนาคตในชีวิตของเขา และเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง ไม่ถอยง่ายๆ เป็นคนที่โสดนะคะ โสดจริงๆ แล้วมีความสุขกับตัวเอง จะเข้ามาฟื้นฟูความรู้สึกภายในใจของคุณกับเขา ในอดีตที่ผ่านมาที่เคยเจ็บเคยเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ แต่งงานมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะฉะนั้นใครเจอแล้วค่อยๆใช้เวลานะคะ ถ้ามันไม่ใช่ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่ดีกว่า ดีกว่าอย่างแน่นอน และของขวัญที่พิเศษที่สุด คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณคือการได้แต่งงาน และมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆค่ะนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่า ของขวัญพิเศษที่สุดนะคะ ที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรและคืออะไรนะ มาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2ของขวัญพิเศษที่สุดที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณค่ะ คนกองที่2 เป็นอย่างไร ว้าว คุณจะได้แต่งงานนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ในชีวิตนี้ต้องการแต่งงาน มีความรัก มีความสุขสมหวัง เพราะฉะนั้นคุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ กับความรักที่เป็นรักแท้ และเป็นรักที่มั่นคงจริงๆนะ ห้าไม้เท้า ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้เสมอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันปล่อยไปค่ะ The Fool คุณอาจจะได้พบเจอกับคนแดนไกล คนทางไกล คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง enjoy กับชีวิตของตัวเอง และเป็นคนโสดนะคะ ที่โสดแบบสามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ หรือว่ารักอิสระนะคะ คนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีความขัดแย้งกันนะคะปล่อยไปนะคะ ให้มัน flow ไปกับความรู้สึกแล้วก็กาลเวลาของเรานะ อะไรที่ใช่มันจะใช่ อะไรที่ใช่มันจะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะ อัศวินเหรียญ คุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงค่ะ ขออีกหนึ่งใบ สามไม้เท้าคนแดนไกลนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะ ปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์มีเรื่องของความไม่เข้าใจความขัดแย้งความทะเลาะกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่สวยงามมากๆ คุณจะเจอใครที่มั่นคงและจุดประกายนะคะ จุดไฟ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหามีประเด็นกับใครสักคนหนึ่ง แล้วได้กลับเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันไปต่อไม่ได้นะคะ move on คุณจะได้เจอคนที่ดีกว่า คนคนนี้เป็นหนุ่มแดนไกลนะคะ เป็นคนที่มั่นคงหนักแน่นแล้วก็ไม่ถอยง่ายๆเลยนะคะ แต่มันเป็นพลังงานของถ้าได้เจอแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะสามารถกลับมาแล้วไปต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เจอใครคุณจะได้เจอคนทางไกล คนคนนี้ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นอัศวินเหรียญด้วยนะคะ เป็นคนที่นิ่งมาก นิ่งแล้วก็มีความมั่นคงมากๆค่ะ ทำอะไรมีความมั่นคง การพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีแบบมั่นคง การสร้างครอบครัวเลยทีเดียว เพราะเขาไม่ได้มาเล่นๆ เห็นไหมคะ สามไม้เท้าไม่ถอยง่ายๆด้วย ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ แล้วก็จริงๆในทุกธาตุแหละ ไฟกับดินนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการจุดไฟความรักความสัมพันธ์ที่มันลุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความจริงจังไม่ได้ถอยง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆ อะไรก็ตามที่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมามันไปต่อได้ คุณจะได้เจอกับสิ่งที่พัฒนาความสัมพันธ์กันไปยังอนาคตได้ คุณจะรู้สึกว่าสัมผัสได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้ามันไปไม่ได้อย่างที่บอกคุณจะได้เจอใครที่เขามั่นคงกว่าหนักแน่นกว่า แล้วก็ดีกว่าอย่างแน่นอน เป็นของขวัญพิเศษที่จะเข้ามาให้สำหรับคุณคือการได้แต่งงาน กว่าจะได้ถึงการแต่งงานค่ะ มันจะมีเรื่องราวความไม่เข้าใจ การทะเลาะกัน การห่างกัน การนิ่งกันไป งอนกันอะไรต่างๆ มากมาย เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม การขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้มัน flow ปล่อยให้มันเป็นไปตามความรู้สึกของเรา เราไม่ต้องโฟกัส เราไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรเรื่องของการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เรื่องสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เขาเป็นสุภาพบุรุษเขาจะพร้อมเมื่อไหร่เขาจะ take action ทันทีนะคะทุกคน คุณจะเจอคนที่มั่นคง แล้วก็เข้ามาจุดประกายความ passion ของ ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอคนที่หนักแน่นมากๆ หนักแน่นมั่นคงมั่นใจมากๆค่ะ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆด้วย ถึงแม้คุณกับเขาจะมีปัญหากันนะ เขาก็รอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณค่ะ แล้วก็มั่นคงกับคุณเท่านั้น มั่นคงที่ได้แต่งงานกับคุณ และก็เริ่มต้นความสัมพันธ์จุดไฟมองอนาคตไกล มองออกไปยังอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ วางแผนคิดถึงเรื่องอนาคตแบบจริงจังนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้อะไรที่มันยังไม่ใช่อะค่ะ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันจะนิ่งๆทรงๆ หรือว่ามันจะหลุดออกไปจากชีวิตของเราเลย แต่ถ้าอะไรมันจะใช่ มันจะอยู่กับเราจนถึงวันที่สำเร็จนะคะ Chemistry คุณจะเจอคนที่เคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่แบบนั้นจะไม่สามารถไปถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติกที่ เท่าเทียมกันนะคะ Romantic feelings ว้าว คุณจะมีความรักที่โรแมนติกมากค่ะ แล้วก็มีเคมีที่เข้ากันแรงดึงดูดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าแสดงออกเรื่องของการสัมผัสกัน การแบบแสดงออกความรักกันได้อย่างเปิดเผยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นของขวัญที่พิเศษที่สุดนะคะ คุณจะได้มีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมากๆ สร้างครอบครัวแต่งงาน จะได้แต่งงานอย่างแน่นอน แล้วเป็นการแต่งงานที่จริงจังหนักแน่นมุ่งมั่นมากๆ เพราะพลังงานหนักแน่นมากๆ ถึงแม้จะมีปัญหาขัดแย้งก็สามารถพัฒนาแล้วก็ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองความสัมพันธ์ความรักเป็นเรื่องของเวลานะคะ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ได้ไม่ได้เรารู้แก่ใจ เพราะฉะนั้นให้เป็นเรื่องของเวลาในความสัมพันธ์ที่มั่นคงและความสัมพันธ์ได้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เพราะฉะนั้น พลังงานไพ่สวยงามมากๆค่ะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ แล้วก็มีความรักความโรแมนติกที่เคมีที่เข้ากันด้วย หนักแน่นไม่ไปไหนง่ายๆนะคะ เฝ้ารอแต่คุณเท่านั้น คุณจะได้เจอใครที่แบบ ทางไกลเป็น passion ของธาตุไฟ มั่นคงนิ่งมากๆ คนคนนี้ดูมีความอิสระ happy กับชีวิตโสดของตัวเองก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะ และก็ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆ แต่ถ้าโสดก็คือโสดเลยนะคะ และเป็นคนที่ดูเท่ ดูอัธยาศัยดี ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเป็นคนที่โฟกัสอะไรก็คือจะโฟกัสสิ่งนั้นนะคะ ไม่ได้เล่นๆเลย แต่ถ้าเล่นๆก็คือมีความสุขในอีกสไตล์ในมุมหนึ่งของเขา อาจจะมี2มุม2ด้านก็ได้คนคนนี้ เพราะฉะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ พลังงานหนักแน่นมากๆเลยนะ คนกองที่2 ก็ประมาณนี้ค่ะกับ topic ของเราของขวัญพิเศษที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ ของคุณนะคะ คือการได้แต่งงานเจอความรักที่โรแมนติกเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกันนั่นเองนะคะ มี feeling ของความโรแมนติกมากๆเลยนะ คนกองที่ 2 ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าของขวัญพิเศษที่สุดที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณนะคะ คืออะไรและเป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ <laughs> สื่อถึงคนกองที่ 3 นะคะ Temperance ของขวัญพิเศษที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณค่ะ คนกองที่ 3 The Tower อะไรนะคะที่คุณต้องการปรับความเข้าใจอะไรกับใครนะคะ อาจจะมีเรื่องราวให้เกิดขึ้นให้ปรับความเข้าใจนะคะ การคนที่นิ่งๆห่างๆไกลกันออกไปนะคะ จะได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยซึ่งกันและกันเนาะ และจะมีโอกาสใหม่เกิดขึ้นด้วย เพราะว่าเป็น The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ แล้วก็อายุไล่เลี่ยกันก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า ก็จะมีความที่แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์อยู่เสมอ ขี้เล่นน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณออกไปนะคะ เป็นคนที่แตกต่างอายุกันมากก็ได้ค่ะ ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นได้ คนไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นโชคชะตาเลยนะคะ The Wheel of Fortune จะมีการเชื่อมโยงของความคิดถึง ซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ใครที่รู้สึกว่านิ่งๆกับใครจะได้พูดคุยและปรับความเข้าใจกันนะคะ และก็ถ้าไปต่อไม่ได้เนี่ย The Tower นะคะ อาจจะได้พบเจอกับใครคนใหม่ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ว้าว ขอ ไพ่อยากออกมานะคะ 2 ใบ โอเค ออกเยอะที่สุดเลยนะคะ คุณจะได้เจอ Two of Cups คู่รักค่ะ แน่นอนคุณจะได้เจอคู่รักของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นดั่ง Infinity เลยนะคะ ความรู้สึกของพลังงานของแรงเชื่อมโยงของรักแท้ที่เป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณก็ได้ที่คุณจะได้พบเจอ เพราะว่าขึ้น2ถ้วยและจะได้แต่งงานด้วย ได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ คนคนนี้มีความอีโก้ มีความ proud มีความ show off ในตัวตนของตัวเอง ทำอะไรต้องแบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีความภูมิใจมากๆ คุณจะได้เจอรักที่เท่าเทียมกันนะคะ ศีลเสมอกัน เคมีที่เข้ากัน เป็นโอกาสใหม่ที่เริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจมันจบลงไปแล้ว คุณจะได้มีโอกาสนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นโอกาสที่จะเป็นดั่งบุพเพสันนิวาสเดทินีและพรหมลิขิตเลย ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เพราะเขาจะเข้ามาอย่างจริงจังนะคะ หนักแน่นมั่นคงมากๆ เป็น ไม้เท้า ไม้เท้า ไม้เท้านะคะ พูดไม่ชัดนะคะ ไม้เท้า หกไม้เท้าที่เขาจะทำให้คุณกับเขาได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ เขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะยึดมั่นและยึดติดมากๆนะคะ คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ เวลาที่ยังไม่เจอจะรู้สึกว่ารอใครสักคนหนึ่ง แต่เมื่อได้เจอแล้วจะรู้สึกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ หัวใจจะสั่นสะเทือนและจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่านี่แหละคือรักแท้ของฉัน คือจิตวิญญาณของฉัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอรักแท้หรือเป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณก็ได้ ที่ได้เข้ามาพบเจอกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติ ทางไกลอายุที่ต่างกันมากๆก็ได้ เหมือนพรหมลิขิตและโชคชะตานะคะ เดซินี่เลยทีเดียว เพราะว่าคุณกับเขาจะรู้สึกว่ามหัศจรรย์ซึ่งกันและกัน เมื่อได้เจอแล้วครั้งแรกรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหัวใจนะคะ ถึงบอกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่เหลือเกิน ความสั่นสะเทือน ความตื่นรู้ของทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกว่า แปลกประหลาดมาก แล้วก็งงมาก คือไม่คิด ไม่คาดฝัน ทำไมต้องรู้สึกแบบนี้ ทั้งที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน มันจะเป็นความรู้สึกที่แปลก ไม่ว่ายาวนานแค่ไหนค่ะ มันจะยิ่งมีอะไรที่กระตุ้นทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตื่นรู้มากๆ จนกระทั่งต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องหาข้อมูลอะไรสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของรักแท้ รักแท้ทางจิตวิญญาณนะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ลึก แล้วก็ลึกซึ้งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แตกต่างกันจากคุณออกไป และจะได้ มีความรู้สึกของ การได้เห็นอนาคตซึ่งกันและกัน การได้เรียนรู้ การได้ปรับความเข้าใจ ได้ปรับได้จูนกันอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นอะไรที่ต่างกันมากๆเลยนะคะ อะไรที่นิ่งๆที่ห่างไปที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน คุณจะได้เจอโอกาสที่ได้เจอคนใหม่และคนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ที่มันจบที่มันเจ็บเสียใจไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณจะทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของคุณและเขาเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ แต่หนักก็คือธาตุไฟมากๆ เพราะขึ้นเป็น6ไม้เท้าเนาะนะคะ แล้วก็จริงๆธาตุอะไรก็ได้เนาะนะคะ และก็คนคนนี้จะทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของคุณและเขา เขาจะมาส่งเสริมทางจิตวิญญาณของคุณ support ดูแล เป็นคนที่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ และก็จะยึดมั่นยึดติดที่คุณอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันนะคะ จะติดเท่าเทียมยุติธรรมซึ่งกันและกัน มีเรื่องหรือว่ามีปัญหาอะไรจะคุยกันได้ พูดคุยกันได้ สามารถเข้าใจความรู้สึกของกันและกันได้อย่างลึกซึ้งมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ลงตัวด้วย เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะรู้สึกและสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจ ความรู้สึกที่มันเชื่อมโยงของกันและกัน นะคะ และก็การเจอกันจะเป็นการเจอกันอย่างกระทันหันด้วยนะคะ จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นโอกาสจริงๆที่เข้ามากงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไปทุกๆวันทุกๆวันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาอย่างองอาจมากๆ และจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าภูมิใจในตัวตนของกันและกันอย่างที่บอกค่ะ เพราะเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขาเลยทีเดียว แม้ว่าในระยะทางมันจะมีปัญหาการไม่เข้าใจหรือว่าอะไรกันก็ตามนะคะ แต่เขาจะไม่ทำให้รู้สึกว่ามันเสียศูนย์หรือว่าเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้เจอคู่รักของคุณที่เป็น2ถ้วย Two of Cups เป็นรักแท้หรือรักแท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างปรับและจูนเข้ากันได้ค่ะ ต้องปรับต้องจูนเพราะมีความแตกต่างกันมากๆเนาะเดี๋ยวเรามาดู Romance Angels ค่ะ Attraction คุณจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน นะคะ และคุณจะดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเตรียมตัว enjoy กับความโรแมนติกของความรักที่คุณดึงดูดเข้ามานะคะ คุณกำลังดึงดูดเขาเชื่อมโยงเขา ตอนนี้ถ้าคุณโสดแล้วคุณคิดถึงความรักรักแท้ คุณกำลังเชื่อมโยงเขา และจะเข้ามาอย่างกระทันหันเป็นโอกาสใหม่เป็นดั่งโชคชะตา ที่ทำให้คุณได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะการยึดมั่นการรอคอยซึ่งกันและกันของ Two of Cups จะเข้ามาเท่าเทียมและก็ยุติธรรมกับคุณมากๆ เพราะเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจและก็เจ็บปวดนะคะ ถ้า Love yourself first อย่างที่บอกค่ะ Two of Cups เขาจะเป็นคนที่ รักตัวเองมากๆนะคะ รักแท้ทางจิตวิญญาณหรือความรักแท้จริงๆ เขาจะเติมเต็ม ตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ คุณจะเจอใครที่เขารักตัวเขาเองมากๆ และคุณรักตัวเองมากๆเมื่อไหร่ สองคนทั้งคู่จะถูกดึงดูดเข้าหากัน Love yourself first ค่ะ และก็เคารพตัวเองให้มากๆนะคะ และคุณจะเจอความรักความโรแมนติกที่คุณดึงดูดเข้ามาด้วยการที่รักตัวเองอะค่ะ ได้มากที่สุด ได้ดีที่สุด ได้ perfect ที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการรักตัวเองเป็นรักที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นอันดับแรกของความรักด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรักและเติมเต็มของตัวเองได้แล้ว คุณจะเจอรักแท้ที่เป็น2ถ้วยขึ้นมาในช่วงจังหวะเวลาที่โดนถูกเชื่อมโยง ในเวลาที่เหมาะสม แล้วมันจะเข้ามาอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวมากๆค่ะ คนกองที่3นะคะ นี่คือ topic ของเรานะคะ ของขวัญพิเศษที่สุดที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ของคุณ คือ Two of Cups คู่รักที่เป็นรักแท้รักแท้ทางจิตวิญญาณจริงๆนะคะ ที่จะเข้ามาพัฒนาจิตใจ พัฒนาจิตวิญญาณของเรา เป็นคนที่ศีลเสมอกันเคมีที่เข้ากันมีแรงดึงดูด รักกันแล้วก็โรแมนติกซึ่งกันและกัน เพราะคุณกับเขาจะเป็นคนที่เคารพตัวเองด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็รักตัวเองมาก ดังนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณสองคนจะดึงดูดเข้ามา เจอกันเติมเต็มกันให้มากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นจงใช้เวลากับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ความรักเป็นเรื่องของเวลานะคะ เราไม่สามารถที่จะไปโฟกัสไปดึงอะไรมาได้ดั่งใจเราแน่นอนนะคะ คนกองที่3 ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ